สุดยอด สุดยอด เอาละ ต่อไปเราสิเริ่มหมานกันบ้างละทางพี้เนาะ
จ้ะ
ขาใหญ่ๆ เลยครับ เห็ดผึ้งขาลาย
กำลังออกใหม่เลย ปูน ดอกใหญ่แฮง
แกงแซ่บ สุดยอดเลยครับ งามๆ ครับ เอา สาวลัน
งามบ่ ทำไมเราจะบ่เห็นพี่น้อง
เรียกว่าสายตาใช้ได้ เป็นเงาครับ ดอกงามๆ สิเลยเห็นนะ แกงแซ่บ เออ มาเนาะ มื้อนี้เห็ดงามแม่งครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้พ้อประโยงกับสาวลันคือเก่านะครับ มื้อนี้เฮาอยู่กันที่ป่าบ้านคะนาครับ ตำบลตาตุม อำเภอสังขะ จังหวัดสุรินทร์ครับ ก็หาอยู่ข้างๆ ทาง มาลุ้นกันครับ มื้อนี้เฮาสิหมานบ่ หมายใหม่ครับ ไป
งามเนาะ พุ้นเป็นตาเห็ดครับ พ่น เป็นตาเห็ดพ่นออก เห็ดอันนี้ออกหลายๆ เลย
เห็นอยู่แม่นบ่
เห็ดหลังอ่อน เห็นออกเป็นเต็มๆ อยู่ ต้องไปเลือกเอาจูมมา
หมุนปลามาดงมาครับ เพิ่งจะได้เห็ดครับ สำหรับมื้อนี้คนหลายเป็นพิเศษครับ สองข้างทางเต็มเลยคนครับ
ออกหลายคนอยู่บ่หลาย คนติดอยู่ดีจ้ะ
เออ แม่นเห็ดนี่แหละ
กำลังอ่อนจ้ะ
เหลือก็ดอกตุ้มงามแล้ว ออกเป็นสันเลย
ออกหลาย กำลังออกเลย เต็มเลย
เห็ดหลังอ่อนนี่แกงแซ่บครับ รสชาติแซ่บคือเห็ดหลังแหล่ บ่ต่างกันเลย พุ่น ทางพุ่นครับ เนื้อสิบ่เปราะคือเห็ดขาวดินเนาะ เนาะ เห็ดข้าวแป้งนะครับ
เนื้อมันจะแข็ง จะเหลือแต่ดอกแข็งๆ
แม่น อ๋อ ไข่เขียวครับ เห็ดแบบนี้ผู้เฒ่ามัก กินง่ายแกงง่าย ดอกตุ้มก็มี นี่คือลักษณะของเห็ดหลังอ่อนครับ ใต้ท้องที่เป็นสี แกงแซ่บ คนเข้ามารับซื้อเห็ดเต็มเลยเนาะ ลมกระทบต้นไม้ใหญ่ครับ เห็ดระโงกดอกแรกครับ ของซูน ระโงกเหลือง โซนนี้ที่พ้อเห็ดระโงกครับ มามื้อนี้ก็ยังเงียบคือเก่าอยู่ ร่องรอยแนวรบครับ นี่คือหลุมหลบภัยครับ ของทหาร ผาลมครับ แนวสิ เพิ่งออกใหม่บ่ได้นี่ แต่ใบตองเลย กำลังออก อันดอกนึงเมื่อกี้ใบตองถมอยู่เมื่อกี้ นั่นมองใบตองเขียวๆ ลงเนี่ย เออ ทั้งใดนั่นน่ะ
อ๋อ
ใบตองเลย แต่ใบตอง เออ
โอ้ย กำลังออกบ่
แม่น กำลังออกโซนนี้ กำลังไปจุ่มงามๆ เลย ช่วงนี้กำลังฮิตเห็ดนี่ครับ
กำลังออกเนาะ
ส่องกระตาผู้ใดก็มีแต่เห็ดจังซี่ล่ะ ออกหลาย เห็ดแดงกอ ดอกตูมดอกบานล่ะเนาะ
แม่นจ้ะ
ผู้มาก่อนก็ได้ไปก่อนครับ ดอกใหญ่ อ๋อ พุ่นบ่ โอ้ ดอกงาม ลายสองดอก เห็นบ่ โอเค นี่ครับ เห็ดวัน เห็ดปวกมันนี่ไง
อยู่ห่มหนึ่งเนาะ
นี่กำลังขึ้นเนาะ เห็ดข่า
พอแล้วจ้า ดอกนี้งามๆ เลย แล้ว เจออีกแล้ว เจออีกแล้วจ้า เนี่ย งามๆ เลย งามๆ เลย อุ้ย เห็ดผึ้งเขาดงจ้ะ เห็ดผึ้งเขาดงใหญ่กำลังออก ดอกบ่ใหญ่ ปิดไว้ก่อน ตอนนี้บ่าวยงกินข้าวเว็นอยู่จ้ะ หาใหม่หาเพิ่น กำลังออก กำลังจุ่มๆ หน่อยๆ เลย
มาเบิ่งหมเก่าครับ ออกอีกแล้ว
ออกเรื่อยๆ จ้ะ เห็ดมันออกเรื่อยๆ มามื้อนั้นก็บ่เห็นจี้เลยอะ
เนาะ
จั่งใดคือได้
สงสัยแอบอยู่ใต้ใบตอง
บ่ บ่ บ่
บ่จั่งใด๋ พู้นติครับ ระวังเหยียบเด้อ ยังในใบตองนะ
งามงาม จั่งใดคือใหญ่แบบ
พู้นดิ เฮ้ย เห็นบ่ หลายดอกเลย เกิดมาใหม่ ออกแล้ว ออกแล้ว หลังจากฝนตกครับผม
อุ้ย ขา
บ่เป็นหยัง หากิ้งกือกิน ครับ นั่นกิ้งกือบ่ทันได้กิน
ผมคือกินดีกันเด้อ ของแซ่บ ขึ้นขาลายหนึ่งดอก
ดอกงามๆ ครับ เบิ่งไกลๆ ครับ ดอกตุ้มๆ สีเลยครับ เงียบแฮงครับ ด้านพุ้น โซนนี้ เบิ่ง อ๋อ ดอกเห็ดแม่
ไม่ได้นะ
ก็ยังสิมาดอกใหญ่แท้ คนเดียวลั่นแล้วเนาะ เอาไป ไม่ต้อง เห็ดโอ่งนกใหญ่ เฮ้ย ดอกแรกที่นี่ แข็งโปกบ่
บ่ บ่
เอาไว้ปวกกิน ดอกงามๆ เลยครับ ออกใหม่
เห็ดสองมือ
เห็ดเผิ้งขาลาย
นี่ค่ะ
เห็ดปราบเซียน แนมตัวหนึ่งบ่เห็นเด้อ นี่ครับ ออกเป็นหมู่เลย
สี่ดอกเลย
ดอกงามๆ เลยครับ
จี้ก็มีไหม
ดอกตูมๆ ก็ต้องออกใหม่ นี่ หมานพอแล้วอยู่มื้อนี้ เห็นบ่ อยู่ตรงสีนี่กำลังออก เห็นบ่
มา เวลามามันเป็นตุปูติปีอยู่ก็ยังดอกจังซี่เนาะ มันจะดำ
แนมยากอยู่ใต้ใบไม้ คู่หูดูโอ
ตัวนี้
เดี๋ยวเราเรียกละ สองดอกนี้ออกอยู่ข้างทางเลยครับ
โอ้ย
<laughs> ดอกงามดี สะออนมัน เห็ดกำลังออกใหม่ครับ แนมยากนิดจักหน่อย ป่านี่ออกอยู่เรื่อยๆ ครับ อยู่ที่ว่าผู้ใดสิหมานเท่านั้นล่ะ เห็ดผึ้งดำกำลังออกครับ กำลังออกมาเลย ข้างหลังครับ ข้างหลังมีดอกหนึ่งนะ นี่ปะ อาจจะออกอ้อมโพนเห็นเนาะ ถืกฝนลมตึง ออกหอดันบนเบียงครับ เขาดง หากใหม่ไปยังเนาะ เพิ่งเขาดงดอกหนึ่งครับ
นี่นะ นี่คือถ่ายรูปเขา
อีกครับดอกหนึ่งครับ ดอกงามๆ เลยครับ ขาใหญ่ๆ เลยครับ เห็ดผึ้งขาลาย
กำลังออกใหม่เลย ดอกใหญ่แฮง
แกงแซ่บ กรุบๆ เลยครับ รสชาติบ่ขมเด้ เห็ดลักษณะนี้ แนะนำเลยครับ แซ่บอีหลี ถ้ามีโอกาสได้มาสัมผัสหรือว่าเก็บไปกินเนาะ รับรองสิติดใจครับ พ้อแฟนคลับเต็มเลยครับในป่า <laughs> อะลางสะออน อะลางสะออน ข่อยตามเจ้าจนพ้อแล้ว
ออกมางามๆ เลย เห็ดนี่บ่มักออกหก โอ้ นี่ก็ตุ่มๆ เลย อุ้ย เห็ดจังบ่งามแท้
ถืกฝน เห็ดสู้ชีวิต เห็ดฟิตเนส
โอ้ ลักต้นไม้เป็น
แบกค้อนไม้ขึ้นเลย <laughs> โอ้ย แน่นอนแน่ครับ ขอนไม้เรียกพี่เลย
ดอกมันตุ่ม
อีกดอกนึงนั่นแหละ เห็ดคุณเธอนี่ออกก็อยู่เป็นแป้นอะไรตัวเนาะ มื้อนี้เก็บเห็ดม่วนแฮง เก็บไปเรื่อยๆ ครับ แต่แรกๆ บ่ได้เห็ดเนาะ
จ้ะ
ไปอีกโซนหนึ่งแล้วเลยครับ
เห็ดออกใหม่
กำลังออกใหม่ ออกเนียนแฮงดำๆ เบิ่งครับ อู้ ดอกใหญ่เนาะ
ดอกงาม
ขางามครับ ต้องค่อยๆ ส่องเอาดีตัว เห็ดเพิ่นนี่เนียนแฮง
เห็ดอันนั้นดิ
เบิ่งก่อนแม่นบ่
เห็ดผึ้งอันนั้น
กระเบ้าบ่ อ๋อ เห็ดผึ้งกระเบ้าครับ กินได้ครับ สองดอกงามๆ ดอกนึง
เจอหลายแฮง เห็ดผึ้งเหลือง แกงแซ่บเลย
นี่ครับลักษณะของเห็ดผึ้งเหลือง พี่น้องเห็นชัดนะครับ ท้อง
ท้อง ครับ งามอยู่เนาะ
เหมือนเป็นแถวลงมาเลย จากด้านล่างขึ้นบนเนาะ ครับ ครับ มาลุ้นเบิ่งว่าสาวหลั่นย่างไปนะ เราสิพ้ออีหยังแหน่บ่ครับ ไป โอ้แล้ว แต่แม่นผู้ใดโชคดีก็สิพ้อ
นี่ดิ
ฮะ
สามดอก
<laughs> พู้นเด้ กลางต้นไม้ก็มี เพิ่นได้เคลียร์ พ้อแล้วครับ พู้น กลางต้นไม้ก็มี เอามีดพะยง มีดใหญ่ เคลียร์ไปดีๆ มันนี่เห็นบ่ พี่ครับ ดอกหนึ่งให้ละ นี่ครับ
จุ่มบ่
ดอกตูม
เอาไปไหนเนาะ
พู้นเด้ พี่ ไม่ต้อง เห็นบ่
ดอกใหญ่แฮง
บ่เป็นหยัง อย่างน้อยก็พ้อคือกันครับ ไปไสก็มาแต่เห็ดปวกไฟแล้วตรงนี้
งาม อันนี้บ่พกเสียมมา มีมีดอยู่ เพราะว่าเห็ดทางพี้ป่ามันขาบ่ลึก
ขาบ่ค่อยยาวคือทางป่าคูสอด
นี่บ่
นี่บ่ล่ะ
เอาจุ่มเนาะ
งัดปีกด้านออกไป งัดเบียดต้นไม้ด้านออกไป โอ้ย
ดอกใหญ่เนาะ
เอา เอา เอา
ขาเพิ่น ดอกเพิ่น
อ่ะ มันๆ นี่ครับ เท่า สุดยอดครับ
งามเนาะ
ไปเลย ไปเลย มาสาวหลั่นสิพ้ออิหยังได้บ่ครับ เฮ้ย ไปไปไป
โอ้โห นั่นดิ
<laughs> นึกว่าแต่สิบ่เห็น นี่ครับ สะออนเลยครับ ดอกใหญ่แฮง เฮ้ย นี่จังซี่ครับ เป็นกลุ่ม โอ้โห ครับ เบิ่ง สุดยอดแล้วครับ งามๆ ครับ เอา สาวหลั่น
งามบ่ ทำไมจะบ่เห็นพี่น้อง
เรื่องว่าสายตาใส่ได้ เป็นเงาครับ ดอกงามๆ สิเลยเห็นนะ แกงแซ่บ เออ มาเนาะ มื้อนี้เห็ดงามแม่ครับ ข้างทางอีกแล้ว ครับ ดอกนึง
หลายหม่องอยู่เนาะ ที่เฮาจะไปเนาะ
แม่น
บ่ได้หลายอย่างนะ
ออกเป็นเสื้อ เริ่มออกไปเรื่อยๆ แล้วเห็ด ชุดนี้น่าจะออกหลาย
ออกที่เห็ดเนาะ
แม่น เดี๋ยวเห็ดระโงกก็ออกหลายมาเรื่อยๆ แล้ว ดอกงามแฮงครับ แต่สู้ดอกเพิ่นบ่ได้ ตรงกันไปเลยสาวล้าน ปาด ออกแล้ว ออกแล้ว นี่ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดี เห็นบ่ครับ สะออนคักเลย โหย สุดยอด สุดยอด เอาละ ต่อไปเราสิเริ่มหมานกันบ้างละทางพี้เนาะ
จ้ะ
ตอนนี้ทางอุบลออกหลายครับ เห็ดระโงก เห็ดผึ้ง ทางบ้านสุรินทร์ต้องรอประมาณ 2 ถึง 3 มื้อเนาะ จ้ะ ออกกะลีครับ โอ้ย ท้องคือจะมาฮ้องโกโก้ ข้าวก็กินแล้ว <laughs> โอ้ย ขี้กระตือฮ้องโคกโคกเลย ดอกหนึ่งหลังนี่เนาะ ดอกตูม เบิ่งพี่น้อง ดอกนี่งามคักเลย
โอ้ย
ดีเด้ มา เห็นบ่
โอ้ พี่
ดอกตูม
ส่ำใด เห็ดเหลืองบาน
เห็ดระโงกจะออกอะเนาะ เห็ดนี่ก็ต้องบานก่อนครับ แล้วก็ตามด้วยเห็ดถ่าน
เห็นบ่ เห็นบ่
ดอกนี้ก็บ่นี่ อีกบ่โดนดอก เข้าดงก็สิได้ไล่กันนี่แหละ พอเข้าพรรษาละ เก็บเห็ดขาวดินมันครับ
งามแฮง
แทบบ่ได้เก็บเลยเนาะ ขาวดิน
หลาย
ออกหลายครับ ออกอยู่จั่งซี้ครับ ต้องค่อยๆ ส่อง ขาลาย ขาบ่ได้ทาครีม ดอกนึงอยู่ด้านในครับ เห็ดเผิ้งกระเบ้ากับดอกตูม
นี่เห็ดเผิ้งน้ำตาลเนาะ เพิ่นเอิ้น
ออกอยู่ใกล้ๆ กันเอง เห็ดเผิ้งกระเบ้าครับ ดอกตุ้มๆ
งาม
เห็ดมันปูครับ มีแต่ดอกงามๆ ออกแล้ว เห็ดไข่หลังเขียวครับ ข้างทางก่อนกลับครับ ขามันก็สิลอยๆ แน่ๆ เพราะไอ้บ่งคือหิน เรื่องธรรมดาของเห็ดแสบ จำได้บ่มื้อนั้นครับที่ฝนตกแฮงๆ เนาะ ไรเฮาเนาะ นี่แหละ มาห่มนี่ครับ ช่วงขาออก ยังเหลือ
บ่ได้เก็บเด้ ฝนตกแฮงเนาะ
โอ้ย มื้อเฮามากำลังตูมเลย สองมื้อที่แล้วนะครับ นี่
ทำนี่ละงามเห็ด
แกงให้ผู้เฒ่าก็บ่คู่กันดอก
แกงไปวัดไงเข้าพรรษาล่ะ แม่ใหญ่ไปสั่ง แม่ไปสังฆทาน
ผู้นั้นเราจะเป็นวัดแรก บ้านเฮา วัดตำบลก่อนเหรอเนาะ
บ่ฮู้ บ่เคยไป
อ๋อ
เขาแต่ป่าแต่ดง นี่งามๆ เลยจ้า
มื้อนั้นเฮาเก็บ
เผาๆ ไง แม่บ่เห็นมัน
มืดเลยเนาะ มาเทื่อหนึ่งมืดเลย ขนาดว่าไต่แฟลชซอยยังบ่เอาไปอยู่ เห็ดเผิ้งหมดแอครับ ออกคู่เลย ไผสิเข้ามาล่ะเนาะ พี่น้องเนาะ พู้นครับ ออกไปฮอดทางพู้นเลย พู้น
แม่นอยู่เด้เนาะ
แม่นแม่น
คนละสี เต็มกะตาเลย
ข้างในก็ดอกตูมงามอยู่ ผึ้งเหลืองสองดอกครับ งามๆ เลย สะออนดอกเห็ดไหม เบิ่งครับ สดกรุบๆ เออ เสียง
พุ่น พุ่น
ดังฉับๆ เลย มาดอกตูมครับ นั่น
พรุ่งนี้เจอกันเหรอ นะ
ครับ ดอกสุดท้ายสำหรับมื้อนี้ครับ ไป เริ่มค่ำแล้ว แต่เวลากลับบ้านครับ เฮาถือว่าหมานเติบอยู่ เบิ่งนะ จนล้นกะต่าครับ
ขนาดมา บ่ได้มาเช้า
เบิ่ง เออ กะต่าบักใหญ่นี่นี่ เห็ดหลากหลายครับ ครับ สำหรับมื้อนี้ถือว่าหมานเติบครับพี่น้องครับ มาฮอดพี้ประมาณเที่ยงนะครับ หาเห็ด 2 ชั่วโมงกว่าไปถึง 3 ชั่วโมงครับ ตอนนี้ฟ้าครึ้มมาถึงเวลาต้องฟ้าวลงนะครับ ปกติบ่าย 3 ถึงบ่าย 4 ชั่วโมงนี่ ปกติบ่าย 3 ถึงบ่าย 4 โมงนี่ฟ้าวออกเลยครับ เพราะว่าครึ้มๆ มาสิตกอย่างเดียวครับ อันนี้ผลงานครับมื้อนี้ครับ แบบว่าสุดยอดเนาะ มีหลากหลายเห็ดครับ ตั้งแต่เห็ดเผิ้ง เห็ดระโงก เห็ดปวก โอ้ สุดยอดเลย เห็ดออกใหม่นะครับ รวมไปถึงเห็ดระโงกนำกำลังออกใหม่ครับ มื้อนี้เราได้จักดอก ดอกเดียว เห็ดระโงกขาวตัวดอกงามแฮงครับ แล้วก็พวกเห็ดปลวกไฟเป็นบางส่วนเนาะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เป็นมักลืมใส่กดไลค์ครับ ครับ กดแชร์เป็นกำลังใจผมกับสลัดด้วยนะครับ เพื่อสิได้มีอกไอ้กันเลย เพื่อสิได้มีกำลังใจมาถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งอยู่เรื่อยๆ เนาะ เพราะว่าการเดินทางจากบ้านผมมาพี้ก็ไปกลับ 200 กิโลครับ 200 กว่ากิโลด้วยซ้ำไป เพราะว่าเฮาขึ้นจากด้านล่างมาด้านบนอีก 8 กิโล เป็น 16 กิโล ประมาณ 200 เกือบ 250 กิโลครับ <laughs> บ่ หมดน้ำมันมื้อนึงเลย 700 600 กว่าบาทนะครับ เกือบ 700 ครับ แต่ก็สู้เพื่อพี่พ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับ อ่ะ สำหรับวันนี้ผมก็สลาลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
มันๆ ครับ นี่เก็บกันยาวๆ เบิ่งม่วนๆ นะครับ ไป
มาถึงเขื่อนขนาดมอนจ้า มาตามหาเนิน 400 นำกัน
แต่ข่าวว่าเนิน 400 นี่เห็ดออกหลาย
เห็ดผึ้งข้าวหอมออก แล้วเนิน 400 มันอยู่ทางไหนเนี่ย
ตั้งหนาหัวจะพูด
เราต้องตามหาจนเจอ
ต้องถามพี่น้องมาไปอยู่สันเขื่อนเนี่ยแล้ว โอ้ย สันเขื่อนผู้สาวผู้บ่าวหลายเลย
อันนั้นแหละ เขาลงไปยามมองเพิ่นก่อน โอ้ย งามแต่
ขนาดนี้เลย
บรรยากาศสวยงามแม่ เอาไป
โอเค เขื่อนขนาดมอนครับ งามแฮง ครั้งแรกครับที่ได้มาครับ ถามว่าเป็นบุญตา โอ้ เนิน 400 นานๆ บ่